Auto Review Pro ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถซีดานที่มีชื่อเสียงเรื่องความเชื่อถือได้และความประหยัดสูงที่สุดในโลกโตโยต้าได้ทำการปรับโฉมและพัฒนาซีดานยอดนิยมของพวกเขาอีกครั้ง และผลลัพธ์ที่ได้คือ Toyota Corolla Sedan Hybrid ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้ไม่ได้โดดเด่นแค่ความประหยัดน้ำมันอีกต่อไป แต่ยังมาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีขั้นสูงความพรีเมียมและความคุ้มค่าในทุกมิติในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยและราคาให้อย่างละเอียดเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกซึ่งเป็นส่วนที่โตโยต้าปรับปรุงให้โดดเด่นขึ้นอย่างชัดเจนในปี สองพันยี่สิบหก ด้านหน้าโฉบเฉี่ยวขึ้นด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่เรียวยาวทำให้หน้ารถดูสปอร์ตและมีความพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยกว่าเดิม พร้อมกันชนหน้าที่มีช่องดักลมขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มความรู้สึกแบบสปอร์ต ด้านข้างของตัวรถยังคงเส้นสายที่ดูสะอาดตาและไหลลื่นตามสไตล์ของโคโรล่าแต่มีสัดส่วนที่ลงตัวกว่าเดิมรุ่นไฮบริดมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ให้รถดูแข็งแกร่งขึ้น ด้านท้ายมีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่เส้นฝากระโปรงท้ายดูเรียบและต่อเนื่องมากขึ้น พร้อมกันชนหลังที่ปรับโฉมเล็กน้อย เพื่อให้ลุคโดยรวมดูสดใหม่และมีความร่วมสมัยมากขึ้น เข้ามาดูภายในกันบ้างโตโยต้าได้ยกระดับความพรีเมียมและความรู้สึกโดยรวมในห้องโดยสารได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาคุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่สะอาดตา ทันสมัยและใช้วัสดุคุณภาพดีพื้นผิวแบบ soft touch ถูกใช้ในหอลายจุดทั้งที่แผงคอนโซลและแผงประตู ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ไฮไลท์ของภายในคือหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Smart Connect ที่ตอบสนองเร็วขึ้นและใช้งานง่ายขึ้น ด้านคนขับมีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมกราฟิกคมชัดและปรับข้อมูลได้ตามต้องการ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ใหม่พร้อมปุ่มควบคุมครบครันช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายยิ่งขึ้น เบาะนั่งของ Corolla Hybrid ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้รองรับแผ่นหลังได้ดี นั่งสบายทั้งในเมืองและเดินทางไกล มีให้เลือกทั้งผ้าเกรดพรีเมียมหรือหนังสังเคราะห์คุณภาพดี ด้านหลังมีพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะที่เพียงพอ เหมาะสำหรับครอบครัวแบตเตอรี่ไฮบริดถูกติดตั้งในตำแหน่งที่เหมาะสม ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถยังคงเหลือมากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลิตร ซึ่งถือว่าใช้งานได้จริงมาก ภายในยังมาพร้อมเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกอีกมาก เช่นแท่นชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี ซี หอลายจุดระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา ระบบสตาร์ทอัจฉริยะช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และระบบเครื่องเสียงคุณภาพดีทำให้ห้องโดยสารมีทั้งความสบายและไฮเทคในแบบที่ลงตัวที่สุด ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าให้ระบบ Toyota Safety Sense สี่จุดศูนย์ มาแบบจัดเต็มประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบประคองเลน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถสวนทางด้านหลัง ระบบอ่านป้ายสัญญาณจราจร และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างมาก ต่อไปมาดูสมรรถนะการขับขี่โคโรลล่าไฮบริดปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรไฮบริดที่ปรับปรุงใหม่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าแม้จะไม่ใช่รถที่เน้นความแรงแต่การเร่งมีความนุ่มนวลและต่อเนื่องกว่าเดิม ระบบไฮบริดสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ได้อย่างเงียบและแนบเนียน เกียร์ ซี วี ที ยังถูกปรับจูนมาใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น ขับสนุกและเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม ในเมืองโคโรล่าไฮบริดขับได้ลื่นไหลและเงียบมาก โดยเฉพาะเมื่อใช้ไฟฟ้าล้วนในความเร็วต่ำ บนถนนไฮเวย์รถมีความมั่นคงสูงและเก็บเสียงได้ดีขึ้นจากการปรับปรุงฉนวนกันเสียง ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการจูนให้มีความสมดุลระหว่างความนุ่มสบายและความมั่นคง เข้าโค้งได้มั่นใจและควบคุมง่าย เหมาะกับทั้งผู้ใช้ทั่วไปและครอบครัว ความประหยัดน้ำมันคือจุดเด่นที่ Corolla Hybrid ทำได้ดีที่สุดรุ่นปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร และในเมืองที่รถวิ่งแบบหยุดหยุดไหลไหลระบบไฮบริดจะยิ่งทำงานได้ดีขึ้นกว่านั้นอีก แบตเตอรี่ก็ถูกออกแบบให้ทนทานพร้อมรับประกันที่ยาวนานแบบ โตโยต้าส่วนราคาคาดการณ์ในตลาดต่างประเทศจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อย หากเป็นตลาดเอเชียราคาจะปรับตามภาษีและค่าขนส่ง ถ้าเป็นการประกอบในประเทศราคาจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้มากขึ้น แต่ถ้านำเข้าแบบ ซี บี ยู ราคาจะสูงขึ้นตามปกติอย่างไรก็ตามโคโรล่าไฮบริดยังคงเป็นรถที่คุ้มค่าในระยะยาว ทั้งค่าบำรุงรักษาต่ำความทนทานสูงและราคาขายต่อดีเยี่ยม สรุปแล้ว Toyota Corolla Sedan Hybrid ปี สองพันยี่สิบหก คือรถที่รวมทุกอย่างไว้อย่างลงตัว ทั้งดีไซน์สวยทันสมัยภายในพรีเมียมเทคโนโลยีครบระบบความปลอดภัยแน่นสมรรถนะลื่นไหลและความประหยัดแบบระดับแนวหน้า เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถซีดานที่ใช้งานได้จริง ดูแลง่ายประหยัดค่าใช้จ่ายและใช้ได้นานหลายปีไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกลโคโรล่าไฮบริดก็ให้ความสบายและความมั่นใจได้ทุกสถานการณ์ Auto Review Pro ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งและถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป